การเปลี่ยนด้ายจากลา และการลาชายเสื้อยืดนะ เราก็ตัดเลยนะคะ ตัดแบบนี้เลย ตัดตัดตัด เราจะใช้แค่สามเส้นนะ ตัวนี้ ถ้าลาโรยเราจะใช้ห้าเส้น จากลาทำได้หลายอย่างนะ ลาชาย ลาโรย แล้วก็ลา อ่า ลากุ้น แล้วก็ผูกติดกันเลยนะคะ ผูกเป็นเงื่อนธรรมดานี่แหละ ขมวด ให้ปมเล็กที่สุดอะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องดึงลอด เราไม่ได้ใช้ร้อยเอาทีละอันละอันนะคะ การที่เราจะเปลี่ยนด้ายให้เร็วเนี่ย เราจะต้องใช้ดึงเอาเลย ผูกแน่นๆแล้วก็ดึงเอา เนี่ย จากนั้นเรามาดึงตรงเข็มทีเดียวเลยนะคะ จากตัวนี้มันจะมีสามเข็มกับหนึ่งเขาควาย ถ้าลาโรยจะใช้สามเข็มแล้วก็หนึ่งเขาควาย ด้ายเราไม่ได้ใช้เราก็ผูกไว้ข้างๆ ถ้าเราดึงออกทั้งหมดมันจะลอยยาก เสร็จแล้วเราก็ดึงดึงมาเลยนะคะ เขาจะ ถ้าเราผูกปมเล็กเนี่ย เขาก็จะลอดไอ้ตัวที่ร้อยต่างๆมาได้ เหยียบเท้าซ้ายให้ตีนผียกขึ้นแล้วก็ดึง เสร็จแล้วเราก็ร้อยเข็มซ้ายและขวาเป็น เป็นใช้เข็มคู่ใหญ่ เราจะใช้เข็มคู่ใหญ่หรือคู่เล็กก็ได้ อยู่ที่งานนะคะ ถ้าหากว่าของเดิมเป็นคู่เล็กเราก็ต้องลาคู่เล็ก เพราะว่าแขนเขาลาคู่เล็กมาต้องทำชายและแขนให้ใหญ่เท่ากันนะคะ ฝีเข็มที่เราจะลา ตัวนี้ปลายแขนเขาลาคู่ใหญ่มา และก็ของเดิมเขาลาคู่ใหญ่มา พอเรามาตัดให้ลูกค้าเราก็ต้องลาคู่ใหญ่เหมือนเดิม อันนี้ต้องดูด้วยนะคะเวลาจับเราจับพับเข้าเข้าไปข้างในเนี่ยประมาณหนึ่งนิ้วแล้วเราก็ใช้สายตาคำนวณได้เลย ถ้าเราจับผ้าตรงๆไม่สายไปมาเนี่ย เขาจะพอดีนะคะ เขาจะไม่แบบว่าเดินเลี้ยวไปเลี้ยวมาให้ให้คดน่ะ ให้ตะเข็บมันคด เขาจะตรงมาพอดีเลยนะ มันจะง่ายอยู่อย่างหนึ่งจากลาเนี่ยแต่ถ้าเข็มหักหรือว่าอะไรแล้วนี่เกิดการกระแทกแล้วเนี่ย มันก็จะซ่อมยากนะคะ ที่บ้านจะใช้มือเดียวไม่ให้ใครใช้ด้วยเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวทำเสียแล้วมันซ่อมลำบาก จากนี้อยู่บนห้องนอน เพราะว่าตัวหนักยกขึ้นยกลงไม่ไหวยกหนีน้ำมาตั้งแต่ปีห้าสี่ ก็เลยจะต้องเดินขึ้นมาข้างบนแล้วมาทำบางทีก็งานตัวเดียวก็เปลี่ยนสีได้จนจนเหนื่อยนะเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้เลยทุกคน นอกในเนี่ยนี่ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้เราปรับด้ายถี่ไว้เพราะว่าลาโรยงานกางเกงเลกกิ้ง